Idag äter vi svenska köttbullar med potatismos och lingonsylt.
Und German?
Heute essen wir schwedische Hackfleischbällchen mit Kartoffelpüree und Preiselbeeren.
Und English?
Today we have Swedish meatballs with mashed potatoes and cranberries. Cranberries, cranberries.
สวัสดีค่ะ มาพ้อกันยามเช้าอีกแล้วเนาะค่ะมื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดเมนูแบบเร่งด่วนค่ะเนาะเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปรีบไปซื้อของแต่เช้าเนาะค่ะตอนนี้ก็เป็นเมนูเร่งด่วนก็สิเป็นอาหารสวีเดนเนาะค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยเนาะค่ะว่าเฮาเฮ็ดกันจั่งใดเนาะง่ายๆค่ะ ค่ะ นี่เราก็สิเฮ็ดอันนี้เนาะค่ะ อ่านบ่ค่อยถูกดอกค่ะมันเป็นภาษาสวีเดนเนาะค่ะนี่ก็นี่ค่ะ อันไอ้เขาเอิ้นว่าหยังล่ะน้ำซอสมันก็จะเป็นอันสำเร็จรูปแบบนี้เนาะค่ะ แล้วก็สิกินกับอันนี่ค่ะ อันนี้เขาเอิ้นว่า พูเร่เนาะอยู่นี่ค่ะ เป็นมันฝรั่งเนาะค่ะ เป็นมันฝรั่งอันบด ไปเบิ่งกันเลยเนาะค่ะ เราก็ตั้งกระทะ แล้วเราก็ใส่อันนี้ลงไปเลยค่ะใส่อันนี้ลงไปโหลดเนาะค่ะ แล้วก็ปิดฝาให้มันอันนี้ปิดฝาไว้แล้วก็รอให้มันเขาเอิ้นว่าหยังล่ะเพราะมันอันกระทะร้อนแล้วก็เราก็ค่อยคนๆอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็เดือดเนาะค่ะไปเติมน้ำลงไปค่ะเพื่อบ่ให้มันไหม้เนาะติดกระทะเพราะว่าบ่ได้ใส่น้ำมันลงไปเนาะค่ะ มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ หมูก่อนค่ะหมูก่อนอันนี้เฮ็ดจากหมู เบิ่งจ้ะพี่น้องเด้อ เฮ็ดเนื้อแดดเดียวตากลมไว้มันก็สิเป็นหมาดๆแล้วค่ะ เดี๋ยวมื้อแลงจั่งสิได้มา ทอดทิ้ง นี่กิน อาหารฝรั่งไปก่อนค่ะ กินอาหารฝรั่งไปก่อน ต้องเอาไปผ่าเบิ่งเนาะค่ะว่าข้างในมัน โอเคไปละลายน้ำแข็งไปประมาณนี้ ก็จะ ง่ายๆเนาะค่ะ อันนี้ถ้าเขาเฮ็ดเป็นแน่นๆมันก็จะคล้ายๆลูกชิ้นเนาะค่ะมันก็ออกจะเด้งๆ อยู่ เป็นหยังคือกินแบบนี้เนาะแม่ย่าปุยเป็นอันเพิ่นเป็นคนสวีเดนค่ะ ก็เลยรู้จักก็เลยส่วนมากถ้าไปสวีเดนก็ได้ไปยามก็ได้ไปกินเนาะอันแนวนี้ แล้วก็ สามีปุยก็เป็นอันนั่นเนาะเป็นลูกครึ่ง สวีเดนกับ เยอรมันค่ะ ก็เลย ได้รู้จักอาหารสวีเดนแน่ค่ะได้ แต่ว่าหั้นปุยก็เว้าภาษาสวีเดนบ่ได้ดอกค่ะ เพราะว่า หลายๆภาษาแค่ภาษาเยอรมันนี่ก็ยากแล้วเนาะสิไปภาษาสวีเดนอีก <laughs> ก็ยากไปอีกค่ะพอดีแม่ย่าเพิ่นอั่นเว้าภาษาเยอรมันได้เนาะค่ะก็เลยง่ายๆค่ะ พ่อปู่เป็นคนเยอรมันค่ะ นี่เดี๋ยวเราเติมน้ำลงไปอีกเนาะค่ะเราสิเฮ็ด ซอสมันใส่ลงไปเลยเนาะค่ะ รอให้มันเดือดนิดนึงเลยค่ะเขาจะใส่ซอสลงไปเลย ซอสอันที่แรกเอาให้เบิ่งอันอีกอันนึงค่ะอันนี้หาเห็นแล้วมันจะเป็นแบบนี้เนาะค่ะ มันจะเขาเอิ้นอยู่มันจะคล้ายๆรามโซเตอร์อยู่นี่รามโซเตอร์ที่เขาเอิ้นเขา ขออภัยด้วยค่ะบ่ผิดบ่ถูกเนาะนี่ ตอนนี้เขาก็ ค่ะ เตรียมคนค่ะบ่ เรียบร้อยค่ะคนให้เข้ากันเนาะ เพื่อมันติดกันหลายเนาะค่ะ พวกที่เพิ่นเป็นแม่บ้านสวีเดนแม่บ้านหยังเพิ่นก็อาจจะเฮ็ดอีกแบบหนึ่งค่ะ แต่ว่าปุยหั้งเฮ็ด ตามความคิดเราค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้มันก็จะกินกับอัน อีกอย่างหนึ่งเขาเอิ้น บ่รู้ว่าภาษาไทยมันเอิ้นหยังมันเอิ้น pajsbär น่ะค่ะ เดี๋ยวปุยเอามาให้เบิ่งเด้อเดี๋ยวมันติดก่อน นี่ค่ะ มันจะเป็นอันนี้เขาจะกินกับอันนี้แล้วค่ะ Pajsbär มันก็จะออกหวานๆค่ะ เราชิมนิดนึง ความเค็มความ นั่น โอเคบ่ อันคนไทยค่ะ บ่ทันเค็มก็ ใส่ผงปรุงรสเฮาลงไปโลดเนาะค่ะ เฮ็ดกับข้าวให้อุ่นอยู่เสมอของปุ้ยเนาะค่ะนี่ค่ะ หม้อหุงข้าวที่เราบ่ได้มีข้าวมีหยังก็จะใส่อันอาหารไว้เนาะค่ะ ก็สิได้บ่ต้องมาอุ่นยามทีหลังเนาะค่ะมันก็จะอุ่นอยู่ตลอดเวลาค่ะ ก็จะมาขึ้นมาเอาอาหารแล้วก็กินได้เลยเนาะค่ะนี่แบบนี้เนาะค่ะ เรียบร้อยค่ะเดี๋ยวเฮาก็ เดี๋ยวขออนุญาตไปซื้อกับข้าวเดี๋ยวก็จะมา อัน เฮ็ดอันนี้เนาะค่ะ Kartoffelpüree หรือว่า Kartoffel อันเฟินหรือว่าอันมันฝรั่งบดเนาะค่ะ แล้วเฮาก็สิอุ่นไว้โดยการใช้ หม้อนึ่งที่เป็นไฟฟ้าของปุ้ยนะคะ เปิดให้อุ่นแล้วก็ อุ่นไว้เนาะค่ะเพราะว่า มื้อนี้บ่ค่อยมีเวลาวันเสาร์บ่ค่อยมีเวลาอุ่นหลายค่ะก็เลยเฮ็ดแบบนี้ง่ายๆต่อไปเราก็สิมาเฮ็ดอันนี้เนาะค่ะอัน Kartoffelpüree หรือว่า มันฝรั่งบดนะคะ เราก็สิตั้งน้ำ อันนี้ให้เดือดก่อนค่ะเดือด พอมันเดือดแล้วเราก็จะเติมน้ำเย็นลงไปเนาะค่ะ100 มิลเนาะค่ะ ค่ะดีค่ะ Köttbullar Köttbullar ภาษาสวีเดนเด้อค่ะ มันก็สิเสิร์ฟสิกินแบบนี้เนาะค่ะ Köttbullar Nochmal sprechen.
Köttbullar. Svenska köttbullar. Swedish meatballs.